สวัสดีครับ วันนี้เราจะมีการสาธิตการกลับโหมดนะครับ โหมดก็คือการโหมดเดินหน้า หมุนเดินหน้าก็จะเป็นจักรเย็บ หมุนถอยหลังก็จะเป็นจักรโค้งอ่ะอ่ะเริ่มเริ่มแรกเลยครับอ่ะพี่ขวัญเมืองทำยังไงครับพี่ขวัญเมือง
แรกเปิดสวิตช์ เปิดสวิตช์
อ่าโอเคครับ เปิดสวิตช์
เหยียบดู
ทีนี้ ขึ้นอ่า
ตอนนี้มันเป็นจาก
โหมดจักรเย็บ
จากเย็บเข้าหาตัว
อ่าฮะ อ่า
จากหมดจากเย็บอยู่
อ่าแล้วจักรโค้งทำยังไงเอ่ย
จากโค้งเราก็ตั้งไว้ที่กด P กับบวกพร้อมกัน
อ่าอ่ามันก็จะขึ้นเป็น P ศูนย์ศูนย์
P ศูนย์ศูนย์
อ่า
กดบวกเข้าไป
กดบวกเข้าไปอ่าเป็นเลขสอง
เป็นโปรแกรมสอง
เป็นโปรแกรมสองอ่า
อ่าโปรแกรมสองเพิ่งกด P
อ่ากด P อีกครั้งเพื่อยืนยันโปรแกรม
มันจะเป็นศูนย์ศูนย์ตัวนี้ก็คือเมื่อกี้นี้
อ่า อ่าใช่
ก็คือเป็นจากเย็บ
จะเย็บ
เข้าหาตัว
อ่า
ถ้าเป็นหนึ่ง
อ่า
ปุ๊บก็คือจากโค้ง
อ่า อ่าจะเป็นจักรโค้งแล้วทีนี้
อ่าทีนี้เราก็มากดตัวนี้ทีหนึ่งตัว P
กด P ซ้ำอีกครั้งหนึ่งอ่า
ก็จะเป็นโปรแกรมศูนย์สอง
เป็นอ่าโปรแกรมศูนย์สอง
ทีนี้เราก็จะออกจากโปรแกรมมากดตัวนี้
อ่ากด S save ไว้อ่า
อืม save
ถือว่าเป็นการเสร็จ
สุดท้ายเสร็จ
พิธี
เสร็จการตั้งเดินหน้าถอยหลัง
โอเค ครับผม
อ่าเช็ค
โอเค
นี่เดินหน้านะเมื่อกี้ตั้งไปเบอร์หนึ่ง
อ่าเบอร์หนึ่งอ่านี่ถอยหลังละ
เนี่ย เราจะตั้งเดินหน้าเดินหน้า
อ่า อ่าอ่าอ่า
อ่านี่นะไปนู้นนะ
อ่าเดินหน้า
อ่าเราจะตั้งกลับคืนเป็นเข้าหาตัวนะเป็นจากเย็บกดนี่
อ่า อ่าฮะ
P พร้อมกับบวกพร้อมกัน
อ่า ใช่
กดไปที่บวก
บวก
มันจะขึ้นโปรแกรมสอง
ใช่
กดไปที่ P ก็คือเข้าโปรแกรมมัน
อ่า ปึ๊บเข้าโปรแกรมละ
อ่าแล้วเราจะเราจะจะเข้ามาที่ตัวเดิมก็คือตัวศูนย์นะก็คือเข้าหาตัว
อ่าฮะ อ่าฮะ
ต้องลบ
อ่าลบ
แล้วก็กดไปที่โปรแกรมสอง
อ่ากดที่โปรแกรมสองปุ๊บ
อ่ากลับแล้วก็เซฟ
อ่า S save อ่าอันนี้เป็นงานเรียบ
ต้องกดมันอันนี้ก็คือเป็น
จากเย็บ
แบบจากเย็บ
อ่าโอเคตามโหมดนี้นะครับผมอ่า
อ่าดูนะ อ้าวเซฟแล้วมันไม่เข้าอ่ะเฮ้ยเดินไปนู้นแล้วเนี่ยเมื่อกี้เนี่ย
อ่าได้ไม่เป็นไรเดี๋ยวแก้ไขอีกทีไม่มีปัญหา
อืม